ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าสาม นะครับ โจทย์กำหนดให้ A และ B เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง โดยที่ สอง เอ ลบ B เท่ากับเมทริกซ์ลบสี่ ลบสี่ ห้า หก และ A ลบ สอง บี เท่ากับเมทริกซ์ลบห้า ลบแปด สี่ ศูนย์ ค่าของ det A ยกกำลังสี่ B inverse เท่ากับข้อใด เท่ากับเท่าใด เวลาพี่แบงค์เห็นตัวนี้ สอง เอ ลบ B แล้วก็ให้เมทริกซ์มา ให้ A ลบ สอง บี แล้วก็ให้เมทริกซ์มา นั่นแปลว่าเราสามารถแก้ระบบสมการหาเมทริกซ์ได้ไหมครับแบงค์บอกว่าสมการที่หนึ่งก็คือ สอง เอ ลบ B มีค่าเท่ากับ ลบสี่ ลบสี่ ห้า หก สมการที่สองคือ A ลบ สอง บี มีค่าเท่ากับ ลบห้า ลบแปด สี่ ศูนย์ ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นสมการที่สอง ทำยังไงได้ พี่แบงค์อยากกำจัด กำจัด B แล้วกัน ถ้ากำจัด B ต้องทำให้ B มันเท่ากัน ก็เอาสมการที่หนึ่งคูณสองนะครับ ก็เลยกลายเป็น สอง เอ ลบ สอง บี เออไม่ใช่ ขอโทษครับ ก็ต้องกลายเป็น สี่ เอ ป่ะครับ ลบ สอง บี แล้วก็เอาสองกระจายเข้าไปทุกๆตำแหน่งถูกป่ะ ก็เลยกลายเป็นลบแปด สองคูณลบสี่ก็กลายเป็นลบแปดอีก สองคูณห้าก็กลายเป็นสิบ สองคูณหกก็กลายเป็นสิบสอง โอเคไหมครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้น พี่แบงก์ก็คิดเลข อันนี้เป็นสมการที่สาม จับสมการที่สองกับสมการที่สามลบกัน เอาสมการที่สองตั้ง ลบด้วยสมการที่สาม ลบ สอง บี กับลบ สอง บี ก็คงหายกันไป แต่ A ลบกับ สี่ เอ ก็เลยกลายเป็นลบ สาม เอ ป่ะครับ แล้วเอาสองลบด้วยสาม ลบห้าลบกับลบแปด กลายเป็น สาม ลบแปดลบกับลบแปด กลายเป็น ศูนย์ สี่ ลบกับสิบ กลายเป็น ลบหก ศูนย์ ลบกับสิบสองกลายเป็นลบสิบสอง หลังจากนั้นพี่แบงก์ก็เอาลบสามหาร ย้ายลบสามตัวนี้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการคูณด้วยลบหนึ่งส่วนสามเข้ามา A ก็เลยกลายเป็น กระจายลบหนึ่งส่วนสามเข้าไป ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่งส่วนสามคูณลบหกกลายเป็น สอง ลบหนึ่งส่วนสามคูณลบสิบสองกลายเป็นสี่ โอเคไหมครับ นี่คือ A หลังจากนั้นถ้าพี่แบงค์อยากหา B ล่ะ ถ้าพี่แบงค์อยากหา B ก็เอา A ที่หามาได้เนี้ย ลงไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งหรือสองก็ได้ ในที่นี้พี่แบงค์เลือกเอาไปแทนค่าในสมการที่หนึ่ง ก็เลยกลายเป็นสองคูณลบหนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ ลบอยู่กับ b มีค่าเท่ากับเมทริกซ์ลบสี่ ลบสี่ ห้า หก พี่แบงค์กระจายสองเข้าไปก็เลยกลายเป็นลบสอง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่ สองคูณสี่ได้แปด หลังจากนั้นพี่แบงค์ย้าย b ไปบวกอีกข้างหนึ่งย้ายตัวนี้กลับมาลบ ก็เลยกลายเป็นลบสี่ ลบสี่ ห้า หก ลบ b ย้ายอีกไปอีกข้างหนึ่งก็เลยกลายเป็น b คราวนี้ก็เอาตำแหน่งต่อตำแหน่งกระทำกันลบสองลบกับลบสี่ ก็เลยกลายเป็นบวกสอง ศูนย์ลบกับลบสี่ก็เลยกลายเป็นสี่ สี่ลบกับห้าก็กลายเป็นลบหนึ่ง แปดลบกับหกก็เลยกลายเป็นสองมีค่าเท่ากับเมทริกซ์ B ตอนนี้เท่ากับพี่แบงค์รู้แล้วว่าเมทริกซ์ A คือเท่านี้เมทริกซ์ B คือเท่านี้ โจทย์ถามหา det ของ ใช้เป็นสัญลักษณ์นะ det ของ A กำลังสี่แล้วก็ B inverse โอเคทีนี้เวลาที่พี่แบงค์อยากหา det ตัวนี้ต้องจำคุณสมบัติให้ได้ก่อน คุณสมบัติของ det แทนที่เราไปยกกำลังสี่นะเราใช้คุณสมบัติ det มันทำงานได้ง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะมาดูกัน ข้อหนึ่ง det ของถ้ามีสองตัวคูณกันอยู่สามารถแจกแจงการคูณได้กลายเป็น det A คูณ det B ข้อสอง ถ้า det ของ A ยกกำลัง n สามารถดึงตัวยกกำลังออกไปข้างนอกได้ เอ่อออกไปข้างนอกนะครับขอโทษที ข้อสาม det ของ A inverse มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน det A ข้อสี่ det ของ A transpose มีค่าเท่ากับ det A เฉยๆ แล้วก็ข้อห้า det ของค่าคงที่คูณกับเมทริกซ์ A สามารถดึงค่าคงที่ออกไปนอก det ได้ โดยที่ค่าคงที่ตัวนั้นหมายถึงเอ่อค่าคงที่ตัวนั้นต้องโดนยกกำลังด้วยมิติ n คือมิติของ A นะครับ พี่แบงค์เห็นตัวนี้ อย่างแรกเลยคือพี่แบงค์เห็นว่ามันคูณกันอยู่ ดังนั้นใช้กฎข้อหนึ่ง แยกตัวออกมาเป็น det A กำลังสี่คูณอยู่กับ det B inverse det ของ A ยกกำลังสี่พี่แบงค์ใช้กฎข้อสองดึงตัวยกกำลังไปข้างนอกได้ det ของ E B inverse พี่แบงค์ใช้กฎข้อสามก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วน det B สรุปแล้วข้อนี้ก็คือ det A ยกกำลังสี่หารด้วย det B ถูกไหมครับ โอเค งั้นพี่แบงค์ก็จำเป็นที่จะต้องไปหา det ของ A มา จากก้อนนี้ เรารู้อยู่แล้วว่า A คืออะไร พี่แบงค์หา det A ก่อน ก็คือหา det ของลบหนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ การหา det ของก้อนนี้ก็คือ คูณทะแยงลง ก็กลายเป็นลบสี่ คูณทะแยงขึ้นก็กลายเป็นศูนย์ ลบสี่ลบศูนย์ก็ได้ลบสี่ การหาของ det B det B มีค่าเท่ากับ det ของสองคูณสี่ เออไม่ใช่สองคูณสี่ สอง สี่ ลบหนึ่ง แล้วก็สอง คูณทะแยงลง ได้สองคูณสองก็เลยกลายเป็น สี่ คูณทะแยงขึ้นลบ ลบหนึ่งคูณสี่ก็เลยกลายเป็นลบสี่ ดังนั้นตัวนี้รวมกันออกมาก็คือกลายเป็นแปด พอพี่แบงค์เอาลงมาแทนค่าในสมการนี้ สิ่งที่ได้ออกมาก็เลยกลายเป็นลบสี่ยกกำลังสี่ หารด้วยแปด ลบสี่ยกกำลังสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย ถ้าพี่แบงค์ไม่อยากคิดเลขอย่างนั้น พี่แบงค์เอาเป็นลบสี่คูณลบสี่จริงๆลบสี่ครั้งไม่เขียนแล้วก็ได้นะ ก็เลยกลายเป็นสี่คูณสี่คูณสี่คูณสี่ หารด้วยแปด สี่ตัดแปดเหลือสอง สองตัดสี่เหลือสอง สองคูณสี่ได้แปด แปดคูณสี่ได้สามสิบสอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบสามสิบสอง อย่าลืมนะครับ ข้อนี้พี่แบงค์ใช้เรื่องของการแก้ระบบสมการ แล้วก็ใช้คุณสมบัติของการหาเดต ตรงจุดนี้ด้วย โอเคนะครับ